ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านหนึ่งที่บ้านหนึ่งท่าโยคะ ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ Downward facing dog ค่ะ ก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ หายใจออกลดหัวเข่าซ้ายลงค่ะ หลังเท้าซ้ายลงที่พื้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ หน้ายังตั้งฉากอยู่ตลอดเวลาค่ะ ดันลำตัวขึ้นมา หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ เปิดอกขึ้นค่ะ ชี้นิ้วมือทั้งสิบลงที่พื้นค่ะ ใครไปไหวจังหวะหายใจออก ค่อยๆลดสะโพกลงให้ต่ำค่ะ แตะนิ้วกลางทางซ้ายทางขวาที่พื้นเบาๆค่ะ ใครไม่ไหว ไม่ต้องลงก็ได้นะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ เข่าซ้ายไม่แบะออกไปทางซ้ายนะคะ พยายามคว่ำสะโพกลงนะคะ แตะนิ้วลงไป ใครไปต่อไหวนะคะ แตะมือไว้หลังสะโพกค่ะ กำนิ้วไว้ค่ะ เอานิ้วชี้ของเราออกมาค่ะ หายใจเข้าเปิดอกค่ะ หายใจออกค่อยๆเกร็งหลังนะคะ ลดสะโพกลง แล้วแตะนิ้วชี้ ลงที่พื้นเบาๆ เอาเท่าที่ไหวนะคะ หายใจ เบาๆยืด หน้าขาของเราลงใกล้ๆพื้น จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ดันลำตัวกลับขึ้นมาคลายมือ วางมือทั้งสองข้างนะคะ จิกเท้าซ้ายขึ้น ลอยหัวเข่าขวา เอา สู่ท่า downward facing dog ก่อนแล้วถอยซ้าย ก้าวก้าวเท้าซ้ายมา ข้อตรงกลางระหว่างมือค่ะ วาง เข่า ขวา วางเข่าขวาแล้ววางส้นเท้าขวาลงค่ะ ต้นขาทำงานนะคะ หายใจเข้า ยก แขน ทั้งสองข้างลงที่พื้นเบาๆนะคะ หนีบศอกไว้นะคะ วางอกลงระหว่างมือ ประสานมือไว้ด้านหลัง ชี้นิ้ว ชี้ ไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ เอานิ้วชี้แตะที่หน้าขา ขวานะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลาง เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นท่าที่ช่วยเปิดสะโพกได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นท่าที่ช่วยระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ